ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ เตรียมการให้ความช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆ ในพื้นที่ทางทะเลและชายฝั่ง และพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือ ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กองทัพเรือ เตรียมการสนับสนุนลำเลียงถุงยังชีพพระราชทาน ของมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย พร้อมสั่งการให้จัดตั้งหมู่เรือเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 ประกอบด้วย เรือหลวงนเรศวร เรือหลวงสุรินทร์ อากาศยาน นักทำลายใต้น้ำจู่โจม ชุดปฏิบัติการกู้ชีพและช่วยชีวิตทางน้ำ ชุดสำรวจประเมินความเสียหาย และเรือยางพร้อมเครื่องยนต์ติดท้าย โดยมีพลเรือตรีธำรงสุพรรณพงศ์ผู้บัญชาการกองเรือฟริเกตที่ 1 กองเรือยุทธการ เป็นผู้บังคับหมู่เรือเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ โดยให้พร้อมปฏิบัติการภายใน 48 ชั่วโมง